สวัสดีครับนักเรียน มาเจอกันกับหนังสือ Mega Goal ม หนึ่ง นะครับ หน่วยสุดท้ายของเทอมต้นนะครับ เป็นการสรุป unit ที่ ห้า ถึง unit ที่ แปด ครับ เป็น Expansion สอง นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้นักเรียนนั้นสามารถที่จะทราบว่ามี YouTube ชุดใหม่ออกมาด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ บอกเพื่อน เพื่อนจะได้ดู YouTube ชุดนี้ด้วยนะครับ จะทำให้เพื่อนเรียนภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะครับ คิดว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนม หนึ่ง ซึ่งกำลังเรียนอยู่นะครับ ในทุกๆหนังสือทุกๆเล่มนะครับ เพราะว่านักเรียนสามารถที่จะดูผ่านหนังสือทางหน้าจอได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนที่อยู่ม หนึ่ง นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ด้วย โอเคครับ เราจะเริ่มกันสำหรับหน่วยสุดท้ายนะครับ หน่วยสรุปสุดท้ายของเทอมต้นนะครับ เริ่มครับเป็น Mega Goal หนึ่ง นะครับ Expansion Unit ห้าถึงแปด นะครับ Language Review ครับ เป็นพวกไวยากรณ์ที่เราเรียนแล้วทั้งหมดนะครับ เอามาเติมดูนะครับ Complete the conversation เติมให้สมบูรณ์นะครับ Where you I live on Baker Street นะ ก็ต้องถามว่าอะไรครับ Where do you live ใช่ไหมครับ Where do you live ครับ I live on Baker Street ฉันอาศัยอาศัยอยู่ถนน Baker ครับ เอ๊ะถามว่าไงอีกครับ It a good neighborhood นี่เป็นประโยคคำถามครับใช่ it ครับ นี่คำคุณศัพท์ เพราะฉะนั้น is it ครับ Yes I everything Yes I อะไรครับ Yes I have everything มีทุกอย่างเลย I very happy there I am very happy there นะครับ ข้อสองครับ What your house like like แปลว่าไม่ได้แปลว่าชอบนะครับ มีลักษณะนะครับ to be like ครับ What is your house like your house นี่บ้านหลังเดียวใช่ is นะครับ It is very big นะครับ It ใช่ is ครับ There ten rooms มี สิบ ห้องนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็น there are ten rooms นะครับ and there อันนี้ a big yard a เอกพจน์นะครับ ต้องเป็น there is ครับ Our house บ้านของพวกเรานะครับ นี่หลังเดียวนะครับ is small but it is comfortable. Comfortable แปลว่าสะดวกสบายนะครับ And it has a nice view นะครับ มีวิวที่สวยงามด้วยนะครับ Write where the things are in your house. สิ่งของเหล่านี้อยู่ที่ไหนนะครับยกตัวอย่างเช่น flower ก็ there are flower in the garden มีดอกไม้อยู่ในสวนครับ Television อยู่ที่ไหนครับ โทรโทรศัพท์ เฮ้ย โทรทัศน์ครับ โทรทัศน์บางคนก็อยู่ในห้องนอน บางคนก็อยู่ที่ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วแต่ครับ แต่ละคนก็จะต่างกันไปนะครับ Photos of the family รูปของครอบครัวครับอยู่ที่ไหน บางคนก็อยู่ในห้องนอน บางคนก็อยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับ โซฟาครับอยู่ที่ไหนครับ Telephone โทรศัพท์ครับอยู่ที่ไหน หมาแมวอยู่ที่ไหนครับอันนี้ตอบไปนะครับ แต่ละคนก็จะต่างกัน Work with a partner, ask and answer. Use the map to give direction. ใช้ใช้แผนผังเนี่ยแผนที่เนี่ยนะครับ บอกทิศทาง Say where you are starting บอกว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ เริ่มอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนนะครับ I am at Citibank ฉันอยู่ที่ Citibank นะ A Citibank อยู่ไหนครับ ลองหาดูนะครับ นี่เห็นไหม Citibank อยู่นี่ Is there a good French restaurant near here? มี good French restaurant อยู่แถวนี้บ้างไหม นี่อ่ะมีอยู่นี่ นี่ยกตัวอย่างครับ ต้องบอกเขาก่อนว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วจะถามอะไรก็ถามไป Look at the picture and do the activity นะครับ ดูรูปนะครับ แล้วทำกิจกรรม Work with a partner. What are the people doing? ผู้คนเหล่านี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับ ดูตามรูปก็จะรู้นะครับ Present continuous present progressive นะครับ verb to be และตามด้วย verb เติม ing กำลังกระทำอยู่นะครับ Write eight sentences นะครับ เขียน แปด ประโยคนะครับ ลองดูว่าเขาทำอะไรอยู่ตรงไหนชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ The father the father in house A นะ father in house A house A อันนี้นะครับ อันนี้ house B is talking on the phone กำลังพูดโทรศัพท์อยู่คนไหนครับ father อันนี้ใช่ไหมครับ นี่กำลังทำอะไร แมวกำลังทำอะไร คนนี้กำลังทำอะไรนะครับ present continuous present progressive ทั้งหมดเลยครับกำลังกระทำอยู่ทั้งหมด นี่ house B ครับ เขียน แปด แปด ประโยคนะครับ ดู reading ครับ Do you have online friend มีเพื่อนทางออนไลน์ไหม Where are your friends from? เพื่อนมาจากที่ไหน Do you chat with them or write to them often? คุยกันทางไหนครับ แชทเอาหรือว่าเขียนจดหมายหากัน What do you write about? เขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรมั่ง Email pal คือนี่แสดงว่าเป็นเพื่อนทางอีเมลครับ Hi Yoshi ก็คุยกับโยชินะครับทางเมลก็คือเป็นการใช้อีเมลในการติดต่อนะครับ ลองฟังดูครับ
Two. Reading. Email pals.
Hi, Yoshi. Thanks for your email. Here are some answers to your questions about me. I have a small family. There's just my father, my mother, and my sister. My sister's name is Kate, and she's nineteen years old. She's at college. She is studying to be a doctor. My dad's a doctor too. My mom is a software developer. I live in a small town about one hour from New York City by train. My neighborhood is nice and quiet, and we have everything we need right here. My school is only a couple of blocks from my house, and there's an enormous shopping mall near here. My friends and I hang out there often. I have a pet dog. His name is Lucky. Do you have a pet? I play the electric guitar in a band. The name is Sounds Unlimited, and our favorite music is rock. What's your favorite kind of music? Tell me more about your family, your town, and your interests. Take care. Mark.
ครับเป็นอีเมลที่เขาเขียนหากันนะครับ ก็แนะนำครอบครัวแนะนำครอบครัวให้รู้จักทางอีเมลนะครับ อันนี้ต่อกับโยชิอยู่มาร์คครับมาร์คเขาเขียนไปหาโยชินะครับก็แนะนำก็ท้ายสุดก็บอกก็ถามว่าเออแล้วของครอบครัวคุณล่ะมีอะไรมั่งนะครับ ก็อยากจะให้ตอบมาบ้างนั่นเองนะครับ นี่คือสรุปของ email pals นะครับ ต่อนะครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ Mark's family is small ครอบครัวของ family เล็กใช่ไหม ใช่ครับ Mark's sister is studying to be a nurse. พี่สาวเขากำลังเรียนเพื่อเป็นพยาบาลใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เรียนเป็นหมอนะครับ Mark lives in an apartment อยู่ในอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ His house is far from his house อ่า His school is far from his house โรงเรียนอยู่ไกลจากบ้านใช่ไหม ไม่ไกลนะครับ The name the neighborhood doesn't have many store ข้างๆนั้นไม่ค่อยมีร้านมากใช่ไหม ไม่ครับ Mark play in a band in his free time. Mark เล่นในวงตอนมีเวลาว่างใช่ไหม ใช่ครับ นี่ writing ฝึกเขียนนะครับ You are writing an email เขียนอีเมลนะครับ to a new friend หาเพื่อนใหม่ครับ Circle the information you want to include วงกลมข้อมูลที่เราอยากจะใส่ลงไปด้วยนะครับ Add your own detail ใส่รายละเอียดนะครับ Then write your email แล้วเขียนอีเมลนะครับ Use Mark's email to help you ใช้อีเมลของ Mark มาเป็นตัวอย่างนะครับ Family นะครับ นักเรียนก็ดูเอานักเรียนอยากจะเขียนเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็วงไว้แล้วเสร็จแล้วก็มาเขียนในอีเมลครับ อันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับเรานะครับ Do you live in a quiet or busy neighborhood? คุณอยู่ในที่ที่เงียบหรือมีหรือวุ่นวายไปหมดนะที่อยู่แถบแถบบ้าน What's your favorite hangout place? ชอบไปที่ไหนครับ ไปเดินเล่นไปเที่ยวอย่างเงี้ย Do you have a lot of friends? มีเพื่อนเยอะไหม Who are your best friend? เพื่อนที่ดีสุดของคุณอยู่ที่ไหน Do you have any pets? What kind? มีมีสัตว์เลี้ยงไหม What are their name? ชื่ออะไร What are your favorite kind of movie? หนังที่ชอบมากที่สุดชื่ออะไร What hobby do you have? คุณมี hobby แปลว่ากิจกรรมยามยามว่างที่ทำอะครับ Do you play a music instrument? What? เล่นดนตรีไหม อะไรเหรอ Do you collect anything? What do you have? คุณสะสมอะไรบ้างไหม มีอะไรบ้าง อันนี้มา sing along ครับเป็น family album นะครับ โอเค ลองฟังดูนะครับ อัลบั้มก็คือคล้ายๆอัลบั้มเพลง หรือว่าอัลบั้มรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของครอบครัวครับ ลองฟังดูครับ
Five. Sing along. Family Album.
ร้องตามนะครับ
Who's the boy with the baseball cap? Who's the man with the baby on his lap? Who's the baby with the short blonde hair? Who's the woman reading in that chair?
That is me with the baseball cap. That's my father with a baby on his lap. That's my sister with the short blonde hair. That's my mother reading in that chair.
This is the album of my family. There are pictures of me, age two and three.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four. Turn over the page, let me show you some more. This is the album of my family. There are pictures of me, age two and three. Ten, nine, eight, seven, six, five, four. Turn over the page, let me show you some more. Who's this man with the Spanish guitar? And who's the lady in the brand new car?
That's Uncle Joe and Aunt Lorraine. She's from France and he's from Spain. See these kids playing in the pool. They're my cousins, they're so cool. Grandma Sarah's drinking iced tea. Grandpa Tom's learning how to ski.
This is the album of my family. There are pictures of me, age two and three. Ten, nine, eight, seven, six, five, four. Turn over the page, let me show you some more. This is the album of my family. There are pictures of me, age two and three. Ten, nine, eight, seven, six, five, four. Turn over the page, let me show you some more. This is the album of my family.
ครับ เป็นบรรยายรูปภาพนะครับ ในรูปภาพในครอบครัวครับ
End of C D one.
คำศัพท์ครับ Read the meaning ดูความหมายครับ Write the word from the song นะครับ แล้วก็เขียนคำศัพท์จากเพลงนะครับ You wear it on your head อะไรใส่บนบนหัวครับ cap ใช่ไหมครับ Something sit on นั่งที่ไหนครับ Chair ครับ Something to keep photo in เก็บรูปไว้ที่ไหนครับ อัลบั้ม Musical instrument กีตาร์ครับ อันนี้เครื่องดนตรีนั่นเองนะครับ Word for children คำสำหรับเด็กครับ Kids ครับ A place to swim ที่ที่ว่ายน้ำครับ Pool ครับ Kind of drink เครื่องดื่มครับ Iced tea นะครับ ชาเย็น To do one kind of winter sport กีฬาหน้าหนาวครับ สกีครับ ตอบ yes ตอบ no นะครับ The boy's father is lying on the bed. พ่อของเด็กนอนอยู่บนที่บนที่นอนใช่ไหม ไม่ใช่ครับ The boy's mother is reading. แม่ของเด็กผู้ชายกำลังอ่านหนังสือใช่ไหม ใช่ครับ The boy's sister has short black hair. น้องสาวมีผมสั้นสีดำใช่ไหม ไม่ใช่ There are picture of the boy from the age two to ten. รูปของเด็กคนนี้จากตั้งแต่อายุสองถึงสิบในอัลบั้มใช่ไหม ใช่ The boy's album from Spain อ่า aunt ครับ ลุงมาจากสเปนใช่ไหม ไม่ใช่ The boy say that his cousin are fun. บอกว่าลูกพี่ลูกน้องเขาตลกใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ จากเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับ Work with a partner ทำกับเพื่อนนะครับ Ask and answer question about the family in song ลองคุยเกี่ยวกับคนที่อยู่ในเพลงนะครับ What is grandfather doing? พ่ออาปู่นะกำลังทำอะไร He's learning how to ski. กำลังเรียนรู้การเล่นสกี Present con เห็นไหมครับ Present progressive ครับ verb to be ตามด้วยเติม ing ครับ ทุกรูปนะครับใช้ได้หมดครับ Do you have family in other country? มีครอบครัวที่อยู่ต่างประเทศไหม อยู่ที่ไหน อันนี้แล้วแต่เรานะครับ ข้อข้อความนี้ก็เดี๋ยวคำถามนี้มันก็ตอนท้ายนะครับ Do you have a family photo? มีไหม มีภาพครอบครัวไหม Do you often take photo of your family? ถ่ายรูปกันบ่อยไหม Do you send photo to friend? ส่งรูปไปให้เพื่อนบ้างไหม What do you send your photo to? Who do you send your photo to? ส่งรูปไปให้ใคร How do you send them? ส่งยังไง ปัจจุบันนี้ก็คงไม่ส่งทางจดหมายแล้วใช่ไหมครับ ส่งทางเมล ส่งทางโทรศัพท์ครับ ครับ คงสรุป unit ห้าถึง unit แปดเนื้อเรื่องมีเท่านี้นะครับ อะไรก็ลองฝึกทำแบบฝึกหัดไว้นะครับ ถ้าถ้าเกิดคุณครูให้ทำก็จะได้ทำได้ได้ถูกต้องนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เมื่อมี YouTube ชุดใหม่ ก็นักเรียนก็จะได้ทราบเป็นคนแรกด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆทราบด้วยนะครับ แบ่งปันให้เพื่อนเพื่อนจะได้ดูเพื่อนจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ไวขึ้นเหมือนเรานะครับ ขอบคุณนักเรียนที่ติดตามขอให้ได้เกรดดีในเทอมต้นนะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ